บากกิริยา เห็นไหมนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าชื่อเขาต้องเอาแม่เขามาก่อนเพราะแม่เขาชื่อว่ารูปาวจระ ใช่ไหมคะ แล้วก็รูปาวจระกุศลจิต5รูปาวจระวิปากจิต5รูปาวจระกิริยาจิต5อย่างนี้นะต้องเอาชื่อแม่เขาก่อนถ้าอารูปาก็ต้องเอาอารูปาขึ้นก่อนถูกไหมคะ อรูปาวจระกุศลจิต4อรูปาวจระ วิปากจิต4อรูปาวจระกิริยาจิต4นี่เหมือนกัน ใช่ไหมคะกุศลวิบากกิริยานี่ กุวิกิ กุศลวิบากกิริยา เหมือนกัน เพียงแต่เปลี่ยนชื่อใช่ไหมคะจากรูปาเป็นอรูปาออ่าน นำหน้ารูปาไป โลกุตระจิตมีทั้งหมด40มีอะไรบ้างนะคะ มรรคจิต4หรือ20ผลจิต4หรือ นี่ละ พอคุ้นๆนะคะไม่ได้ทบทวนที่บ้านไม่เป็นไรมาทวนที่นี่แหละ <laughs> มันจะช้านิดนึงตรงเรามาทวนที่นี่ไม่เป็นไรนะเอาต่อไป เรียนเรื่องใหม่เลยนะคะ อ่ะ ทำลายค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะนำตัวเลขขึ้นมาใส่นะคะ ตั้งแต่เอาตัวเลขขึ้นมาละ อนุโมทนาค่ะป้าต้อย คือ ถ้าใคร จำดวงจิตได้ ใช้ สี แทนดวงจิตนั้นเลยก็ได้นะคะ อย่างเช่น อกุศลจิต มี19 21 10 19 21อย่างนี้เลยได้เลยไม่ต้องเขียนดวงจิตก็ได้ เข้าใจนะคะ <coughs> ข้างล่างคือ18 20 18 20อย่างนี้เลยได้ สีดำมี20กับ22ลงมาข้างล่างสีน้ำเงินสีน้ำเงินนะ15 15อย่างนี้ก็ได้นะคะคือเอาปากกาเขียนแทนดวงจิตเป็นสีสีนั่นเลย ไหวไหมฮะ ไหวสบายมาก <laughs> เอาเชิญค่ะ ขอผู้กล้า หัวหน้าก่อนเนาะเราต้องเอาหัวหน้าห้องก่อน <laughs> หัวหน้าคะเชิญค่ะ <laughs> เชิญหัวหน้าห้องหัวหน้าจะเอา กลุ่มไหน ถนัดกลุ่มไหน ไม่มีแล้วค่ะกระดานว่างเลยตอนนี้ <laughs>
ที่หนึ่ง
แต่เอาที่สอง
อ้าวขึ้นเลยค่ะคุณหนิง
เจ็ด
นี่ปากกาเมื่อวานสีแดงมีแล้วสีน้ำเงินอยู่ไหนนี่
เอาสีแดงกับสีน้ำเงินอ๋อมีค่ะ
เอาสีน้ำเงินมาด้วย <laughs> เดี๋ยว คุณลุงคะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะขอโทษค่ะ <laughs> คุณลุงคะขอตัวโตๆหน่อยก็ได้นะคะ <laughs> คุณลุงชอบเอาไว้อ่านคนเดียวนะ <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะ เอาใหญ่ๆเลยค่ะกระดานมีเยอะค่ะ
เรา
โอ้โหผู้กล้า จะดูผู้กล้า
ไอ้หนิงจองมาหาเลยนะ
อันนี้ไม่ใช่เอาที่สอง
ที่สอง
18 18
ที่สองอ๋อเอาอันที่สองอาหีเหรอ
2 3 4 5
คุณลุงเอาอกุศลและจิต12ใช่ไหมคะเนี่ย เอาละลองดูค่ะ ไม่มีการซุบซิบนะคะไม่มีการกระซิบ <laughs> งานนี้ตัวใครตัวมันนะ <laughs> ตัวใครช่วยเหลือตัวเองนะงานนี้ คุณลุงขาลดลงลดลงถ้าคุณลุงจำได้ ขึ้นเยอะลงลงน้อย
อ๋ออันนี้ต้องเป็นสีแดง12
นั่นแหละ
12 อันต้องเป็นสีแดงสีแดง
ฮะสีอะไรฮะ
ต้องเป็นสีแดงอ่ะอันนี้10อันนี้ต้องเป็นสีแดง
เอาให้ดีนะคุณหนิง
สีแดง
คิดให้ดีนะ
ไม่เป็นไรซ่อมได้
<laughs> คือเรื่องของเรื่องตอนนี้ออกมาจากตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้ารู้สึกว่า เช็คแน่นอนแล้วเดี๋ยวนะคะอีกสองท่านแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยว ดูก่อนนะ ถ้าคุณครูกบเอา38แสดงว่าอยู่ในกลุ่มไหนคะ กลุ่ม3ชื่อว่าอะไรคะ
มหาอ๋อ
ชื่อใหญ่ว่าไง กามาวจระ
โสภณจิต
สาธุนะคุณนวพร
เอาง่ายเอาง่าย
โอ้โห ตอนนี้เช็คให้ดีๆก่อนเข้าไปสู่ที่นั่งนะ <laughs> ถ้าไปสู่ที่นั่งแล้วหมดสิทธิ์นะ <laughs> ไม่ให้แก้ตัวนะ โอ้โหดจังเลยนะนะป้าต้อยนะ
ค่ะ
โอ้ไม่โหดป้าต้อยด้วย
ยังไม่ได้ดูก่อนเลย ถ้าผิดก็ผิดบรรทัดสองนะ
ขอให้เช็คด้วยความมั่นใจก่อน จะหนีจากกระดานไปคุณลุงขาคุณลุงหมดสิทธิ์แล้วนะ
ถูกต้องแล้ว
คุณลุงหมดสิทธิ์ที่จะเขียนแล้วค่ะ
โอ้ถูกต้อง
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ไม่ได้ดู
นี่ค่ะ อ้าวเดี๋ยวดูของคุณลุงกันนะเดี๋ยวขอเช็คกันนะฮะแป๊บนึง อ้าวคุณจันทนาเข้าไปก่อน
ต้องมี20ตัว
คุณลุงขาไม่หมดสิทธิ์แล้วค่ะคุณลุงขา นี่มันทำให้เรารอบคอบขึ้นนะ
เออใช่ใช่เพราะว่ากลัวมันจะมีเลข20เอาเลข20ลงข้างหน้าก่อนอะไร
เราต้องรอบคอบขึ้นนะ
ได้ครับได้ครับได้
อย่าบูมบามวู่วามไม่ได้นะ ช้าๆได้พระเล่มงาม
นี้มันแน่เว้ยไม่ผิดเลยเว้ย
นะ ไอ้
นี่ต้องแบบนี้
นี้มันแน่เว้ยเก่งเว้ย
เมื่อกี้พลาด
มั่นใจหรือยังคุณหนิง
มั่นใจมากเลย
แน่นอนแน่นอน
ซ่อมได้
นะ พวกเราที่อยู่ในโต๊ะนะบนในโต๊ะนะในห้องเรียนเราดูนะคุณครูคะเอาให้มั่นก่อนนะถ้าเข้าไปแล้วหมดสิทธิ์ออกนะ ไม่ให้ออกนะรอบเดียวเลย <laughs> นะ จะให้ดาวแล้วนะคะ <laughs> มั่นใจมาก
ไม่อาจารย์ไม่สิเอาถูกต้องเลยเก่งเว้ย
โอเค ไอ้ยะ
นี่ก็เก่ง
โอ้โห ยกโป้งไง
เรามากันคนเก่งเว้ย
ยกโป้งเดียวไม่ได้หรอกต้องอย่างนี้เลย <laughs> ให้หมดเลย5 นิ้ว
เก่งเก่ง
ดูคุณลุงหัวหน้าห้องของเรานะท่านหัวหน้า
ขาไปขา
นะนี่อกุศลจิต12ใช่ไหมคะ19 21 19 21โอเค18 20 18เฮ้ย
หายไปดวง
ตัว
ดวงนี้เพิ่งบอกออกไปเพิ่งบอกออกไป
แม่ชอบโยนจริงๆเลยนะ เดี๋ยวไม่ใช่อะไร ตะกี้ได้ยินคุณลุงบอกว่าขาดขาหนึ่ง
หายขาดเลย หายขาด
ขาหนึ่งเล่นไม่ได้หรอกนี่
ขาดไปขาหนึ่ง นะ นี่คุณลุงนะคุณลุงต้องโอ้โห คราวนี้คุณลุงจะจำฝังหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับได้ได้
ไม่รู้จะจำฝังใจหรือเปล่าไม่รู้นะ
ได้ครับ
นี่นะ20 22ถูกนะฮะ15 15โอเควันนี้นี่ไม่โหดเกินไปให้คะแนนตามที่ผิดที่ถูกนะคะวันนี้ <laughs> ได้นะคะได้ดาวแต่ได้ไม่เต็มนะ